สวัสดีค่ะ ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสกับคอลเลกชัน BT21 และ TINYTAN กันค่ะ อันนี้จะเป็นของที่เราสะสมมาสักระยะหนึ่งแล้วตั้งแต่น่าจะปีที่แล้วนะคะ จะเป็นโดยรวมจะประกอบด้วย Winter Package ปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้ส่วนตัวเราเรียกถุงส้มนะคะ ที่จริงก็คือ BT21 คริสต์มาสนั่นแหละค่ะ จะเห็นต้นคริสต์มาสน้อยๆ มีตัว BT21 เกาะ เดี๋ยวจะถ่ายซูมอีกทีนะคะ ส่วนนี้เป็นเวอร์ Playing with Snow ค่ะ เป็น TINYTAN นะคะ และก็จะมี Winter Collection ที่เป็น TINYTAN น้อยๆ นะคะ เห็นจองกุแวบๆใช่ไหม และ Snowball ค่ะ เริ่มแรกด้วย BT21 Universe Star ค่ะ เป็น Collection หน้าหนาวนะคะทุกคน เปิดมาก็จะเป็นแวนตัวใหญ่ๆ นี่อย่างนี้เลย ซึ่งข้างในเนี่ยก็จะสอดไส้เป็นตัว character BT21 ซึ่งเรามาลุ้นกันว่าเราได้ตัวอะไรบ้าง อย่างแรกเราได้ชุกกี้ค่ะทุกคน ชุกกี้นี่ค่อนข้างที่จะมี prop เยอะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนเนาะว่าตามรูปแล้วเนี่ยเขาจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ นี่ชุกกี้ก็จะมีชุกกี้สองตัว ก็คือเซตแรกหนึ่งตัว แล้วก็อีกตัวหนึ่งอ่ะซ้อนกัน แล้วก็จะมีตู้ไปรษณีย์ เรามาแกะถุงกันดูค่ะ เหมือนจะมีตัว snow dome ให้ด้วยนะคะ ก็คือโดมน้ำแข็งเหมือนที่พวกเอสกิโมเขาอยู่กันนั่นเอง นี่เลย ตัววัสดุดีนะคะ อันนี้จะเป็นที่ให้ชุกกี้ตัวกลมเรานั่งนะคะ แล้วก็นี่จะเป็น อืม ไม่แน่ใจว่าเป็นชื่อชุกกี้ทั้งหมดเลยไหม ที่มันจะเป็นเซตครอบครัวชุกกี้อะทุกคน เขาซ้อนกันแบบนี้ค่ะ คล้ายๆกับ snowman นั่นเอง ใส่ผ้าพันคอสีชมพูแบบนี้ เอาวางไว้ข้างๆกัน วางไม่ได้นะทุกคน ต้องวางไว้ข้างๆ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตู้ไปรษณีย์ค่ะ นี่ ค่อยๆแกะนะทุกคน อันนี้มันจะเป็นฐาน ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากเอาตัวชุกกี้วางไว้บน snow dome อะ เราก็เอาชุกกี้อะมาตั้งวางบนฐานสีดำนี้ได้เฉยๆเลย ส่วนอันนี้จะเป็นตู้ไปรษณีย์นะคะ เป็น prop ประกอบ และมีหมวกของชุกกี้น่ารักมากๆเลยค่ะ หมวกขน หมวกบุขนนั่นเองนะคะ ถ้าใครแบบไปเที่ยวเมืองหนาวแล้วก็เจอหิมะอะไรเงี้ย เราก็ต้องใส่ใช่ไหม ลูกชุกกี้เราก็ต้องใส่เหมือนกัน ทุกคนเราตลกฟันชุกกี้อะ นี่เสร็จแล้วก็นั่งแบบนี้นะคะ อ่า ตามรูปเลยค่ะ น่ารักมากๆเลย แค่อันแรกก็น่ารักขนาดนี้แล้ว ต่อไปเรามาดูกันว่าจะได้ใครนะคะ ไอ้เรากรีดแกะไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะเสียเวลา พี่แวนของเราพกใครมา โอ้ยพกคุกกี้มา คุกกี้คุกกี้ เห็นแล้วค่ะว่าคุกกี้เนี่ยมาพร้อมกับ กิจกรรมชนิดหนึ่งเรียกว่าฮอกกี้นั่นเองนะคะ นี่เรามาดู นี่น้องน้องคุกกี้เล่นฮอกกี้ เดี๋ยวเมื่อกี้จะเรียกน้องฮอกกี้เล่นคุกกี้ นี่จะมีตัว C ข้างหน้าและตัวเลข ยี่สิบเอ็ด ข้างหลังนะคะ ใส่ชุดกีฬามาพร้อมเลย แล้วก็ไม้ตีมีสองอันนะคะ ถ้าดูตามรูปเนี่ยไม้ตีฮอกกี้อ่ะเขาก็จะเก็บไว้ในกระเป๋าหนึ่งอัน แล้วก็จะถือหนึ่งอัน นี่ตัวกระเป๋าก็เปิดได้เล็กน้อยไม่ได้มากมายอะไรนะคะ พร้อมรองเท้า ซึ่งตัวรองเท้าก็ให้น้องคุกกี้ใส่ แล้วก็โกนะคะ เขียนชื่อกีฬาไว้ฮอกกี้นั่นเอง เรามาใส่รองเท้ากันก่อนค่ะ ใส่ไปเลย ชึบ ทุกคนจะเห็นรอยต่อที่ขานะคะ น้องขยับขาขยับคอได้หมดเลย แขนก็ได้ แล้วก็จะมีช่องที่มือ ซึ่งช่องที่มือเนี่ยจะเอาไว้ถือตัวไม้ตีฮอกกี้นั่นเองค่ะ แบบนี้ นี่ อ่ะ เราให้ เราให้คุกกี้ถือไม้สีแดงนะคะ ตามรูป แล้วก็ยืน ยืนอย่างมั่นคง เพราะว่าได้ใส่รองเท้าไปแล้ว แล้วก็ใส่ไม้ฮอกกี้อีกอันนึงไว้กระเป๋า เหมือนเราจะใส่ผิดนะทุกคน ที่จริงอะกระเป๋าอะมันมีโลโก้ เดี๋ยวเราใส่ใหม่ตามรูปนะ แล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ และมาต่อตัวที่สามกันค่ะ เราก็ลุ้นๆอยู่ว่าพี่แวนจะพาอะไรมาให้เรานะคะ นี่ตัวที่สามเป็นน้องมัง โอ้โห ตอนแรกเห็นก้อนขาวๆนั่นเรารู้ว่าเราได้ อาร์ เจ เราก็ลืมไปว่า เอ๊ะ อาร์ เจ เราแกะแล้วนี่นะยืนอยู่ข้างหลังนู่นนะคะ พี่มังเนี่ยมาพร้อมกับอะไรเอ่ย สเก็ตบอร์ด นี่ช่วงนี้ที่ไทยเราก็กำลังฮิตเล่นสเก็ตบอร์ดกันใช่ไหมคะ นี่พี่มังเราก็มาเหมือนกันพร้อมสติกเกอร์ติดบอร์ดนะคะ มาดูรูปกันว่าประกอบไปด้วยอะไร มีธงค่ะ แล้วก็มีสเก็ตบอร์ด แล้วก็มีกล้องเซลฟี่ ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวเนิน เขาทำเหมือนเนินแบบเนินสกีทุกคน แล้วก็เราก็ปักธงไป ธงเนี่ยเราติดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวสเก็ตบอร์ดแล้วก็ติดสติกเกอร์เรียบร้อย แล้วก็เอาพี่มังใส่เข้าไปแบบนี้ ตรงเท้าจะมีรูนะคะ นี่ชึบมือขยับได้เพราะอะไร เพราะต้องถือกล้องเซลฟี่ ไม่มีใครถ่ายให้นะคะ ถ่ายเอง เพราะว่าคุกกี้ไม่ว่าง ปกติคุกกี้ต้องถือให้ ถ่ายเองไปเลย นี่ตัวกล้องก็จะเห็นไหม เซลฟี่เห็นหน้าตัวเอง มันก็กล้องมันเล็กไปกว่าหน้าไหมทุกคนว่าไหม หรือว่าเป็นเลนส์วายก็ไม่แน่ใจ อ่ะ มายืนกันค่ะ ทรงตัวได้ไหม ทรงตัวได้ ได้ไหม ได้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตามรูปไหมเอ่ย หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม นี่ เห็นหน้าเขาไหม เขาถ่ายเหนียงตัวเองอยู่นะคะทุกคน น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตัวที่สี่ค่ะ ตัวที่สี่นั้นจะเป็นใครไม่ก็ได้ไปไม่ได้นะคะ ลิ้นพันละ นอกจากชิมมี่ เพราะว่าเราเห็นสีเหลืองๆเมื่อกี้นั่นเอง ชิมมี่มาพร้อมกับ อ่าง ไม่ใช่ค่ะ เป็น ตัวสเก็ตนะ เป็นเขาเรียกว่าอะไร ลากเลื่อน เขาเรียกว่าล้อเลื่อนแล้วกันเนาะ ลาก ลาก ลากเลื่อน พูดผิดพูดถูก ตรงนี้จะเป็นหิมะนะคะ แล้วก็เราก็จะเอาตัวฐานใส่เข้าไปแบบนี้ มีโลโก้ บี ที ทเวนตี้วัน กลัวเขาไม่รู้ว่าแบรนด์อะไร ลูกทำงานหนักยิ่งกว่าพ่อ ใส่แว่น เราจะบอกว่าตอนนี้เราใส่แว่นยากมากทุกคน เราก็เลยต้องคัดเพื่อที่จะแบบใส่ให้มันดีๆ คือน้องอะหัวกลมแล้วก็ลื่นมาก อะ ใส่ได้แล้ว เราก็หักขาน้องค่ะ เราทรม- ทรมานน้องไปนะคะ หักขาน้องไปค่ะทุกคน เพื่อให้น้องอะนั่งดีๆ อ่ะนั่งลูกนั่ง ยัง ยังไม่ได้อีก เมื่อกี้หักขาแล้วแว่นก็เลื่อน พอขาได้แล้วก็เลื่อน เลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนมางงมาก นั่งแล้ว แล้วก็มีธงเป็น prop คือเหมือนน้องอะเข้าเส้นชัยแล้ว ตอนนี้ยังไม่ได้เลื่อนอะไรหรอกค่ะ เข้าเส้นชัย อ่ะต่อคลิปไปเร็วมาก มาไทยนี่ตันสโนว์บอลภาคไม่ทันแล้วทุกคน เวอร์นี้เราซื้อมาสามคนนะคะ ก็คือพี่วี พี่จิน แล้วก็ตะกุก เราอะกับแฟนอะไม่ได้เป็นเมนจองกุกเลยนะทุกคน แต่มันน่ารักมาก อ่ะมาดูคนแรกค่ะ เขย่าให้ดูว่าเป็น snowball ข้างในจะเป็น snowman นะคะ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นมีตาสัญลักษณ์ แล้วก็ชื่อวี นี่ คนต่อไปพี่จีน พี่จีน พี่จีนข้างในเป็นกล่องของขวัญนะคะ แล้วก็ข้างหลังเป็นรูป ขนมปังขิง เออ แล้วก็มี candy นะคะ ไม้เท้า candy cane นะคะ น้องกุกที่ซื้อมาเพราะว่าน้องกุกอะน่ารักมากทุกคนดูน้องกุกใส่ชุดสิ แล้วก็ลายล้อมไปด้วยเค้กนะคะ สมกับการที่เป็นน้องกุก เอ้า ไปเร็วค่ะ L'Occitane มานะคะ เป็น L'Occitane Calendar X บี ที ทเวนตี้วัน ก็จะเป็น Calendar ที่เราสามารถเปิดกล่องตามวันได้ มีทั้งสิบ มี สิบสี่ กล่องนะคะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ของ L'Occitane นั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็น pop-up ต้นคริสต์มาส แล้วก็มีน้อง บี ที ทเวนตี้วัน เกาะ เอาจริงๆ บี ที ทเวนตี้วัน นี่ทำงานหนักมากเลยทุกคน ทุกเยอะมาก อ่ะ เปิดมาอย่างรวดเร็ว อย่างแรกเป็น hand cream ค่ะ อันนี้นะคะกลิ่นหอมมากๆ แล้วก็ใช้ดีมือนุ่มมากๆเลยนะคะ วันแรกเปิดแล้ว ต่อไปวันที่สอง ประหนึ่งว่าเราเปิดทุกวัน แต่ที่จริงเราเปิดภายในหนึ่งนาทีนั่นเองนะคะ ต่อด้วยอะไรเอ่ย มันแกะยากมากทุกคนเวลาต้องแกะอะไรมือเดียวเนี่ย เป็น Bath and Shower Gel ค่ะ เป็นกลิ่นเฉพาะนะคะ เป็น Cherry Blossom หอมมากๆเลย ต่อไปเปิดช่องที่สามกันเลย ทำลายล้างมากๆค่ะตอนนี้ ช่องที่สามตลกมากทุกคน เราก็งงว่าเออมันมีของแถมเหรอ ที่จริงเราอยากจะกระซิบบอกว่ามันคือของแถมช่องที่สี่ค่ะ เดี๋ยวมันจะโบเบนะช่องที่สี่อ่ะ เราดึงมาแล้วเพราะว่าเขาใส่เลยมานะคะ เป็นพวงกุญแจ เราจะแกะดูให้มันน่ารักมากๆเลยนะคะ แต่ว่าดูนี่ก่อน เป็นสบู่ก้อนค่ะทุกคน นี่เป็น Extra Gentle Soap นะคะ นี่ นี่พวงกุญแจที่มันอยู่ช่องสี่แล้วมันแล้วไหลมาช่องสามนะคะ ซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้หรอก เรามารู้ตอนเราพากย์นี่แหละว่าเออ มันเลยมา นี่เป็นเวอร์ชันคริสต์มาสค่ะ ทุกคนก็สามารถไปห้อยกุญแจได้ ห้อยต้นคริสต์มาสก็ได้ อะไรก็ได้ และนี่ค่ะเฉลยค่ะว่ามันว่าง เพราะว่ามันอยู่นี่แล้วทุกคน มันไหลไปหาช่องสาม มันเหงา เขาก็ไปหาเพื่อนเขาอะไรอย่างนี้ ต่อไปกลับมาดูช่องที่ห้ากันหน่อยไหมอ่ะ อันนี้เราก็บ่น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 ของเราอยู่นะทุกคน บ่นกับแฟนว่ามันไหล มันไหลเนี่ย มันจริงๆมันใส่ไม่ได้อะไรอย่างนี้ ก็แฟนก็บอกมาช่องห้าเลย มาช่องห้าเลยอย่างนี้ ช่องห้าก็จะเป็น แย่แล้วภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก Shimmering Lotion นะคะ เป็นโลชั่น shimmer วิงวิงวิงคือวิงคือกลิ่น cherry blossom แล้วไปต่อช่องหกค่ะ เป็นเซรั่มนะคะ ทาหน้าดีผิวเด้งดึงหน้าไม่แห้งไม่ลอกเลย เอาจริงแบรนด์นี้ดีนะคะ เราอยากให้ทุกคนได้ใช้ เพราะว่าเราใช้ hand cream อยู่ นี่ อันนี้ต่อไปก็เป็น hand cream gel เหมือนกันค่ะ เป็นอีกกลิ่นหนึ่งนะคะ เราจะบอกว่าเราอะอยากได้ pillow spray ซึ่งไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า แต่ว่าเราอะจะใช้ พอมาเปิดคลิปนี้ดู อ้าว มีใช้อันที่เราใช้อยู่เลยค่ะ เป็น pillow spray นะคะ ก็คือน้ำหอมฉีดหมอนให้เราหลับสบายนั่นแหละ กลิ่นสบายมากเหมือนอยู่สปาเลย พูดไปพูดมาก็ถึงช่องที่เก้าแล้วเร็วมาก นี่เรามาเจอของแถมอีกแล้ว ซึ่งเขาก็จะย้ายบ้านไปอยู่ช่องสิบเอ็ดค่ะทุกคน แต่เราดึงกลับมาได้ เราดึงเขากลับมา เราต้องดึงเขากลับมาอย่างนี้เป็นกระจกลาย บี ที ยี่สิบเอ็ด เวอร์ชันคริสต์มาสค่ะ ถ้าหมุนกระจกอีกนิดนึงก็เห็นหน้าเราแล้ว แต่ว่าเห็นหน้าตะกุกก็พอเนาะ ช่องที่สิบเป็นไปได้เลยค่ะว่าคือของแถม และมันก็คือของแถมเป็นสติกเกอร์นั่นเอง ช่องใหญ่มากสติกเกอร์บางจึงหนึ่ง แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าลูกๆน่ารักอยู่แล้ว เป็นสติกเกอร์ Happy Holiday นะคะ ช่องสิบเอ็ดเหลืออีกสี่ช่องเท่านั้น สามช่องเท่านั้นทุกคน เราเปิดไปอย่างรวดเร็ว เปิดมาเจอ conditioner งงไหมคะ เปิดมาช่องสิบเอ็ดเป็น conditioner ทุกคน แล้วเราอยากจะบอกว่าช่องสิบสองคืออะไรเอ่ย ช่องสิบสองก็คือ ตอนแรกนึกว่าแชมพู ไม่ใช่ค่ะ เป็นการ์ด การ์ดถือนะคะ ลาย บี ที ยี่สิบเอ็ด เหมือนกันต้นคริสต์มาสปุ๊กปิ๊กมากๆเลย แล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ คล้ายๆกับตัวการ์ดที่ห้อยปรับอากาศในรถค่ะ ช่องสิบสามนี่ค่ะ ที่ตามหาคู่กับ conditioner ก็คือแชมพู ทำไมเขาไม่เอาแชมพูไว้ก่อนก็ไม่แน่ใจ และช่องสุดท้าย อาร์ เจ อ้วนตุบตับของเราเป็นอะไร เป็น shower gel ค่ะทุกคน เห็นแค่นี้ก็รู้แล้ว แต่ว่าขวดใหญ่มาก เหมาะกับพกพาไปเที่ยว เดี๋ยวเอาไปเกาหลีนะคะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งสิ้นที่เราได้จาก L'Occitane เราอ่านชื่อแบรนด์ผิดทุกคนสามารถบอกเราได้นะคะว่าการอ่านที่ถูกต้องคืออะไร x B T ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ชื่อนี้ไม่ถูกไม่ได้ลูกๆหลานๆนะคะ เติบโตมาด้วยกันนี่เลย และนี่ค่ะที่เราจะรีวิวให้ดูเป็นต้นคริสต์มาสแล้วก็มีเด็กๆ บี ที ยี่สิบเอ็ด เกาะแบบนี้นะคะ เราจะหมุนให้ดูเพราะอะไร เพราะว่าทุกคนมันห้อยยาก เราไม่อยากแกะออกมาเพราะทุกคนเกาะแล้ว เกาะไปแล้วก็ทำหน้าน่ารักบ้องแบวทุกคนจะมี prop คริสต์มาสเป็นของตัวเองนะคะ เห็นไหม นี่ อาเจเป็น Rudolph Red Nose Reindeer ด้วยนะคะทุกคน และนี่ค่ะ TinyTAN เวอร์ชัน Playing with Snow ประกอบไปด้วยน้องกุกนะคะ พี่จินแล้วก็พี่วีนั่นเอง อันนี้ไม่กล้าเอาออกจากกล่องเพราะว่าดูเหมือนจะเปื้อนง่ายนะคะ น่ารักมากๆเลย นี่ ดูก่อนนะคะ ค่อยๆดูนะคะ บาย และที่ทุกคนเห็นข้างล่างนะคะ มีชูก้าอีกคนนึงนะคะ ข้างบนทั้งสี่กล่องจะเป็นตัวต้นคริสต์มาสกระดาษนะคะ ประกอบไปด้วยไทนี่ตันทั้งเจ็ดตัวเลย นี่ไม่ได้ลืมชูก้านะคะ แค่แบบมองผ่านๆแล้วแบบ เอ๊ะ ฉันซื้อมาหรือเปล่านะ น้องหมวกแดงข้างหลัง ส่วนนี้เป็นที่รองแก้วค่ะ เป็น glitter นะคะ น่ารักมากๆเลย ก็อยู่ในเซตของ Winter เหมือนกัน และนี่จะเป็นเด็กๆเซต Winter Collection ที่เรามี งงเหมือนกันว่าเราจะมีทำไมเยอะแยะ แต่เราก็ยังมีเยอะกว่านี้อีกค่ะทุกคน ทุกเทศกาลสัญญาว่าจะมาค่อยๆรีวิวให้ดูกันนะคะ นี่ อันนี้คือถุงส้มของเรานั่นเอง ซึ่งเอาไว้ห้อยต้นคริสต์มาส และนี่ค่ะเป็นน้องอาเจ Red Nose Reindeer ของเรานะคะ และนี่ก็จะเป็น TinyTAN Winter Collection ค่ะ น่ารักมากๆเลยทุกคน จะเป็นพี่วีพี่จินนะคะ แล้วก็นี่เลย ซื้อน้องกุกมาเพราะชุดข้างนอกจริงๆ กกกุกยังไงก็คือเป็นลูกเราเสมอมาแล้วก็ตลอดไปค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ